ฉีดโบท็อกซ์แล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้นานเหมือนเดิม
อยู่ได้แค่แบบ เดือนสอง เดือนก็หมดฤทธิ์แล้ว อันเนี้ยก็เป็นอีกสัญญาณเตือนหนึ่งนะคะ
แต่การที่เราแบบฉีดเข้าไปแบบบ่อยๆอะมันก็คล้ายกับการฉีดวัคซีนแล้วมันไปกระตุ้น
อืม เหมือนไปกระตุ้นภูมิใช่
ภูมิของเราเว้นฉีดไปแบบนั้นเลย สี่เกือบห้าปีด้วยซ้ำแล้วกลับมาฉีดค่ะ
อืม
ฉีด
ได้แล้ว ฉีด
ไม่ได้ผล
เออ
โชคร้ายมากเกิดมาฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้
อืม ไม่ได้
Beauty Wonderland.
เคยไหมคะ ฉีดโบท็อกซ์แล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้นานเหมือนเดิม จากที่เคยอยู่ได้แบบ สี่ เดือน หก เดือน กลายเป็นว่าเหลือแค่เดือนสองเดือนเนี่ยก็หายไปแล้ว
หรือบางทีนะคะ ฉีดไปแล้วเนี่ยแทบไม่เห็นผลเลย อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่เพราะยาปลอมนะคะ แต่อาจจะเป็นสัญญาณว่าคุณอาจกำลังดื้อโบอยู่ก็ได้ค่ะ
อ่ะ มาที่คำถามแรกนะคะ คุณหมอแตงคะ ดื้อโบเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะ ภาวะดื้อโบนะคะ ก็เป็นภาวะที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่ตอบสนองต่อ Botulinum Toxin ค่ะ ซึ่งจริงๆแบ่งได้ออกเป็น สอง แบบใหญ่ๆนะคะ ก็คือแบบแรกก็คือไม่ตอบสนองตั้งแต่ฉีดครั้งแรกเลยนะคะ
อืมโชคร้ายมากเกิดมาฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้เลย
อืม ไม่ได้ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นจากกรรมพันธุ์ได้นะคะ
อืม
หรือเคยติดเชื้อ Botulism มาก่อนนะคะ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีภูมิเนาะ
มี ภูมิขึ้นมา
อา
Botulism อะไร กินหน่อไม้ปี๊บแล้วเคยได้ยินใช่ไหมข่าวแบบเข้าโรงพยาบาลนะคะ
อา เชื้อเดียวกัน
นั่นแหละ Botulism นะคะ
ค่ะ นะคะ แล้วก็แบบที่ สอง นะคะ ก็คือเดิมอะเคยฉีดแล้วได้ผลแต่ต่อ
อืม
ๆ มาแล้วเนี่ย ฉีดแล้วไม่ได้ผลเนาะ
ไม่ผล
อันเนี้ยนะ
หรือได้ผลน้อยลงสั้นลง
อาหรือได้ ได้ผลน้อยลง อยู่ได้สั้นลงนะคะ อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็คือเกิดจากการที่ร่างกายเราเนี่ยสร้างภูมิออกมาต้านต่อยาโบท็อกซ์นะคะ ก็คือเรียกว่าสร้างแอนติบอดีขึ้นมานะ มันมีเกณฑ์การวินิจฉัยด้วยนะคะ ก็คือเราเคยฉีดแล้วได้ผล แต่เรามาฉีดแล้วไม่ได้ผลเนี่ย สอง ครั้งติดต่อกันนะคะ โดยที่เราใช้โดสที่ถึงนะ แล้วก็ฉีดด้วยเทคนิคเดิมนะคะ เทคนิคที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่ารอไป สองถึงสี่ สัปดาห์แล้วก็ยังไม่ได้ผลนะคะ อันเนี้ยก็เข้าข่ายแล้วว่าเราดื้อโบนะคะ
อืม ใช่ จริงมันมีการ test เนาะที่เหมือนว่าเขาเรียก Frontalis Test คือเอาโบมาฉีดแค่ครึ่งเดียวของกล้ามเนื้อหน้าผากอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา
ดูว่ายังได้ผลไหม แต่ว่าพอปัจจุบันน่ะ
ฉีดแบบโดสสูงด้วยนะแบบว่าครึ่งเดียวของหน้าผากนะคะ
ฉีดโดสสูง ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าปัจจุบันน่ะค่ะ guideline ในการ test พวกเนี้ยมันเปลี่ยนไป เนื่องจากว่าเรากลัวคนไข้จะดื้อจากการที่ถูกฉีดซ้ำๆๆเพราะฉะนั้นปัจจุบันน่ะ
อืม
guideline เลยให้คนไข้ คือเราต้องมีการสอบถามประวัติก่อน แล้วดูว่า เฮ้ย ประวัติแบบเนี้ยเขาน่าจะมีภาวะ
วะ ดื้อโบ
เริ่มดื้อโบแล้ว
ไหม
ซึ่งเราจะไม่แนะนำให้ฉีดเทส
นะคะ
แต่ว่าแนะนำว่าให้ไปเจาะเลือดตรวจ ซึ่งสามารถจะเจาะได้นะคะ
อา
เรื่องการดื้อโบที่ศิริราช
อาใช่
อา
เพราะว่าการฉีดที่เราฉีดโดสเยอะ ๆ เข้าไปที่หน้าผากเนี่ย บางทีมันก็ ถ้าคนไข้ยังตอบสนองอยู่อะ บางทีมันไปกดแล้วทำให้คิ้วตกได้ด้วยนะคะตอนนี้เราสามารถที่จะตรวจภาวะดื้อโบได้แล้วนะคะ
ใช่
โดยการตรวจเลือดนะ อันเนี้ยก็จะเป็นหนทางที่เราจะช่วยวินิจฉัยเรื่องของภาวะดื้อโบได้นะคะ
ใช่ แล้วก็อันเนี้ยเพิ่งไปฟังประชุมมา ใช่ไหมคะ ซึ่งเขาพูดแบบเปรียบเทียบได้ดีมากเลย คือเวลาเราฉีดอะค่ะ เวลาเราฉีดวัคซีนเข้าไป ใช่ไหมอืม
อืม
เราอะต้องการจะกระตุ้นให้เกิดภูมิคุ้มกันของวัคซีนนั้น แล้วป้องกันโรค ใช่ไหม แต่การฉีดโบเนี่ย มันคือเรา เราตีว่ามันเป็นการรักษา ใช่ไหมคะ แต่การที่เราแบบฉีดเข้าไปแบบบ่อย ๆ อะ มันก็คล้ายกับการฉีดวัคซีน
อืม
แล้วมันไปกระตุ้น
เหมือนไปกระตุ้นภูมิได้
ภูมิของเรา มันก็เลยทำให้เกิดการดื้อโบ อ
อัา
นเนี้ยสำหรับคนที่แบบอยากจะเข้าใจง่าย ๆ นะ ก็คือการฉีดที่อะไรก็ตามเข้าไป แล้วฉีดถี่
อืม
ฉีดบ่อย ฉีดเยอะเกินไปเนี่ย มันจะไปกระตุ้นภูมิเราได้ แล้วทำให้เหมือนฉีดวัคซีน
อืม ใช่เพราะว่าโบจริง
อืม
ๆ มันก็เหมือนเป็นสารแปลกปลอมอย่างหนึ่งนะคะ ที่ถ้าเราฉีดไปซ้ำ ๆ เนี่ยมันก็เกิด เอ่อ ภาวะเรียกว่ามีแอนติบอดี หรือว่ามีภูมิออกมาต่อต้าน มาจับแล้วก็มาต่อต้าน ทำให้เกิดภาวะดื้อโบได้นะคะ
อาแต่เดี๋ยวเราจะเล่าต่อไปนะคะว่า
อา
ทำยังไงมันถึงจะลดการดื้อโบ แล้วก็ไม่ใช่โบทุกตัวเนี่ยที่มันจะกระตุ้นภูมิเยอะ ๆ เหมือนเราฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นมันก็มีทางเลือกเหมือนกันที่จะทำให้ฉีดแล้วยังปลอดภัย
อืม
แล้วก็ยังใช้ไปได้นาน ๆ นะคะ เราจะได้สวยกันไปนาน ๆ นะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าอนาคตเนี่ย เกิดเรามีโรคบางอย่างที่เราต้องใช้โบขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย การที่เราสามารถป้องกันการดื้อโบได้เนี่ย ก็จะเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยนะคะ งั้นเราไปคำถามนี้เลยค่ะ ปัจจัยอะไรนะคะที่ทำให้เสี่ยงดื้อโบนะคะ
อืม ค่ะ ก็มีหลายปัจจัยเลยนะคะ อันแรกก็คือฉีดตัวที่มันไม่ค่อยบริสุทธิ์ค่ะ
อืม
การที่ตัว Botulinum Toxin หรือยาโบท็อกซ์เนี่ยนะ มันมีการปนเปื้อนเยอะ ๆ มีโปรตีนปนเปื้อนเยอะ ๆ เนี่ย อันเนี้ยมันจะยิ่งเป็นเหมือนสัญญาณอันตรายที่ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันเราให้ผลิตตัวแอนติบอดีออกมา
อืม อืม
อันที่ สอง นะคะ ก็คือเรื่องของปริมาณที่ฉีดค่ะ ถ้าฉีดโดสเยอะมาก ๆ ต่อครั้งนะคะ โอ๊ย ฉีดไปหมดเลย ฉีดหน้า ฉีดน่อง อะไรอย่างเงี้ย ฉีดเยอะ ๆ เนี่ยก็จะทำให้กระตุ้นให้เกิดดื้อได้
อืมนะคะ
อันที่สาม คือเรื่องของความถี่ในการฉีดนะคะ ซึ่งอันเนี้ยอ้างอิงจากงานวิจัย การที่ฉีดถี่เกิน สาม เดือนครั้ง จะกระตุ้นให้เกิดการดื้อโบได้
อืม
เพราะว่าเล่าไปต่อนิดหนึ่ง
อืม
ในงานวิจัยค่ะ เราตรวจหา สารแอนติบอดีกับ Botulinum Toxin ในเลือดคนไข้ใช่ไหมคะ ตรวจไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจอว่าพอฉีดปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักที่สามเดือน แล้วประมาณสามเดือนเนี่ยมัน
ที่ส มันค่อยๆลดลง
แอนติบอดีใช่มันลดลงจริงๆมันลดลงเยอะๆอ่ะก็คือที่สามเดือน
อา ที่สาม เดือน
เราก็เลยเป็นแนะนำว่าอ่ะเพราะฉะนั้น
ไม่ควรถี่กว่าสามเดือนนะคะ
ถี่เกินสามเดือน ใช่แล้ว
แล้วก็ บาง บางทีเนี่ย คือจะมีการแบบว่า มีการนัดคนไข้มา เขาเรียกมา touch up
Touch up
อา คือการที่แบบว่า อา ฉีดไปแล้วนัดมา สองสาม สัปดาห์ แล้วมา touch up เนี่ย อันเนี้ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะ คือมันถี่เกินไปนะคะ มีโอกาสที่จะกระตุ้นให้ดื้อโบได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อ่ะสรุปสั้นๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง ตัวยาที่ไม่บริสุทธิ์นะคะ
อา
อันที่สอง ฉีดโดสเยอะเกินไป
ฉีดโดสเยอะเกิน
โดยไม่จำเป็นนะ อันที่สาม คือฉีดถี่เกินนะคะ ถี่เกินเท่าไหร่ ถี่เกินสามเดือน
อา แล้วก็มีแบบ
อันที่สี่
อันที่สี่
คือเรื่อง touch up
คือเรื่อง touch up
ก็คือเหมือนมันฉีดซ่อม
อา มาฉีดซ่อม จะมีอีกอันหนึ่งนะคะที่เพิ่งมีงานวิจัยออกมาล่าสุดเลยนะคะ
อืม
โดยอาจารย์รังสิมานะคะ แล้วก็อาจารย์ยุทธนานะคะที่ศิริราช
อืม
ก็คือเขาเปรียบเทียบนะคะ ระหว่างการฉีดแบบ Intradermal ก็คือฉีดในผิวหนังชั้นตื้น
อืม
ๆ เทียบกับการฉีดเข้าไปในกล้ามเนื้อนะคะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเทคนิคการฉีดใช่ไหม
ว่า ใช่เป็นเรื่องของเทคนิคการฉีดว่า ฉีดแบบไหนเนี่ยมันกระตุ้นให้มีแอนติบอดี หรือว่าทำให้ดื้อได้มากกว่ากันนะคะ ซึ่งงานวิจัยเนี้ยเพิ่งตีพิมพ์เลยในปี สองพันยี่สิบห้า
เพิ่งตีพิมพ์ไม่นาน
ใช่ ๆ แล้วผลนะคะ โดยภาพรวมเนี่ยพบว่าการฉีดแบบ Intradermal หรือฉีดใต้ผิวหนังตื้น ๆ เนี่ย มันกระตุ้น อ่า การดื้อโบได้มากกว่านะคะ กระตุ้นการสร้างแอนติบอดีได้มากกว่านะคะ
ใช่แต่ว่า
อืม
อันนี้นิดนึง คือมันขึ้นกับโดสด้วย ถ้าใช้เกิน
อืม
ห้าสิบ ยู หมายถึงว่าไอ้ฉีดแบบ intradermal เนี่ย ถ้าใช้โดสเยอะๆเนี่ย มันจะยิ่งกระตุ้นภูมิแบบเยอะ แล้วมันจะต่างกับการฉีดในกล้ามเนื้อ
อา ก็ให้
อืม
ให้ระวังไว้แล้วกันนะคะว่า
ระวังไว้อืม
เทคนิคการฉีดเนี่ยก็มีผลเหมือนกันนะคะ ในการที่จะกระตุ้นการดื้อโบได้นะคะ
งั้นมาที่คำถามถัดไปค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าจะเริ่มดื้อโบแล้ว มันมีสัญญาณอะไรบอกบ้าง
อา สัญญาณที่จะบอกว่าเราอาจจะดื้อโบนะคะ ก็คืออันแรกเนี่ยเราฉีดด้วยโดสเท่าเดิมนะ มันเคยตอบสนองได้ดีประมาณเนี้ย แต่พอเราไปฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยโดสเท่าเดิม มันตอบสนองไม่ได้ดีเหมือนเดิมอะ มันตอบสนองน้อยลงเนาะ
น้อยลง
อันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนแล้วนะคะ อันที่สองนะคะ ก็คือมันอยู่ได้สั้นลงนะจากที่เราเคยฉีดไปครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ประมาณ
อืม
สามสี่ เดือน ปรากฏว่าพอฉีดอีกทีหนึ่งด้วยโดสเท่าเดิม ฉีดเหมือนเดิมเลย คุณหมอคนเดิมนะคะ
อืม
ก็ฉีดแล้วอยู่ได้แค่แบบ เดือนสอง เดือนก็หมดฤทธิ์แล้วนะคะ ริ้วรอยก็กลับมาแล้ว
อืมค่ะสั้นลงเรื่อยๆ
อา อันเนี้ยก็ เป็นอีกสัญญาณเตือนหนึ่งนะคะ หรือว่าที่แย่ที่สุดก็คือฉีดไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ตอบสนองเลย
เหมือนฉีดน้ำเปล่า
เออแล้วเอ๊ะหมอฉีดน้ำเกลือหรือเปล่า
ฉีดแล้วไม่ตอบสนองเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันเนี้ยก็บ่งบอกได้ว่าอยู่ในภาวะดื้อโบนะคะ ซึ่งสาเหตุนะคะที่ทำไมการที่ฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังเนี่ยมันถึงเกิดภูมิได้มากกว่านะคะ ก็เพราะว่าบริเวณผิวหนังของเราเนี่ยมันมีพวก เอ่อ เซลล์ที่เรียกว่าเป็น Antigen Presenting Cell หรือว่าเซลล์ที่คอยจับสิ่งแปลกปลอมอยู่เนี่ยมากกว่าในกล้ามเนื้อนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมถึงฉีดบริเวณใต้ผิวหนังแล้วถึงเกิดภูมิหรือว่าเกิดแอนติบอดีมากกว่าในกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาสรุปกันดีกว่าค่ะคุณหมอออนว่าเราจะป้องกันภาวะดื้อโบได้ยังไงบ้างค่ะ
อันแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเลือกโบที่ยี่ห้อเชื่อถือได้ แล้วก็มีความบริสุทธิ์ของตัวยาที่ดีนะคะ ไอ้โบไม่รู้มาจากที่ไหนโบปลอมเนี่ยอย่าไปฉีดนะคะ อันที่สองค่ะ คืออย่าฉีดถี่เกินไปนะคะ ก็แนะนำว่าอย่าฉีดถี่เกินกว่า สาม เดือนครั้งค่ะ
อืม
อันที่สามนะคะ โดสที่ใช้เนี่ยก็อย่าเยอะเกินไปโดยไม่จำเป็นนะคะ เลือกโดสที่เหมาะสมค่ะ เอาเขาเรียกว่า less is more ใช้โดสน้อยที่ทำให้คุณเห็นผลนะคะ
อืม
แล้วก็อันที่สี่ค่ะ ก็ควรเลือกฉีดกับแพทย์ที่มีประสบการณ์นะคะ เพราะว่าการฉีดในปริมาณที่เหมาะสมในการเจือจางยาที่มันเหมาะสมเนาะ
เหมาะสมกับกล้ามเนื้อค่ะ
กับกล้ามเนื้อเนี่ย คือมันจะทำให้การตอบสนองเนี่ยดีนะคะ และนอกจากนั้นมันมีเรื่องของการเก็บยา การเลือกใช้ยาด้วยนะคะ
อาใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่งั้นเรามาเสริมนิดนึงนะคะ เรื่องของการเลือกตัวยาโบทูลินุมท็อกซิน
เลือก อา
อ่ะ เพราะว่าตัวยาเนี่ยมันก็มีความสำคัญค่ะ เล่าแบบนี้ละกัน โบเนี่ยมันเหมือนกับโจรขึ้นบ้าน
อืม
แล้ว
อืม
ร่างกายเรามีเม็ดเลือดขาวเป็นสัญญาณเตือนภัยนะ อ่ะ ทีเนี้ยโบที่มันแบบว่ามีความบริสุทธิ์อะ ก็คือเหมือนโจรแบบว่าตัวเล็กๆใส่ชุดสีดำปิดปกปิดหมดเลยนะคะเข้าไปปุ๊บ
อา อาๆ ๆ ๆ
ร่างกายเราไอ้ตัวภูมิของเราเนี่ยมันก็จะจับไม่ค่อยได้ ด้วยความที่มันตัวเล็ก มันดูหน้าตาดูไม่น่าสงสัย
อืม อาๆ ๆ
แต่ถ้าโจรอันนั้นนะคะ แบบว่ามาแบบว่าเหมือนปนเปื้อนเยอะอะ โบปนเปื้อนเยอะก็คือเหมือนโจรใส่เฟอร์นะ ใส่เฟอร์ใส่หมวกสีแดง
ใส่เฟอร์ ถือปืน <chuckles>
ถือปืนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าเห็น เห็นแต่ไกล สามร้อย เมตร <chuckles>
เออใช่ ซึ่งร่างกายเราอะ มันจะมีตัว เอ่อ เม็ดเลือดขาวอะ คอยจับอยู่แล้ว มีตัวที่คอย
อา มันจะมีตัวที่เรียกว่า
antigen presenting cell
ใช่ Antigen Presenting Cell เป็นตัวจับสิ่งแปลกปลอมนะคะ
เออใช่ มันก็จะแบบรีบชาร์จเลย อันเนี้ยเหมือนโบที่ปนเปื้อนเยอะ มันจะมีสารนู่นนี่นั่นติดมา หรือว่าที่เขาเรียกว่า complexing protein หรือในกระบวนการผลิตนะคะ โบมันผลิตมาจากแบคทีเรียใช่ไหม มันอาจจะมีบางส่วนของแบคทีเรียเนี่ยปนเปื้อนมา
อืม
ซึ่งร่างกายเราอ่ะ มันเคยรู้จักไอ้พวกการติดเชื้อมาอยู่แล้วอ่ะ ไอ้แบคทีเรียที่มันปนเปื้อนมาเนี่ย มันจะยิ่งเป็นเหมือนแบบสัญญาณเตือนโบกธงเลยว่าโอ้ยฉันนี่แหละอันตรายนะคะเม็ดเลือดเราก็จะเม็ดเลือดขาวนะ
อืม อา
ก็จะรีบเข้าไป attack แล้วก็ไปส่งสัญญาณให้เม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งว่า เฮ้ย อีเนี่ยอันตราย
อา
แล้วสักพักก็จะสร้าง
สร้าง
ภูมิคุ้มกันขึ้นมา
ภูมิคุ้มกันขึ้นมา ซึ่งอธิบายตัว Complexing Protein นะคะ มันก็คือจะเป็นโปรตีนที่ห่อหุ้ม หุ้มโบเอาไว้อีก
ตัวยาที่มันออกฤทธิ์
ใช่ ตัวยาที่มันออกฤทธิ์เอาไว้อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งมันมีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ โดยที่มันไม่ได้ไปทำให้การออกฤทธิ์ของโบเนี่ยมันดีขึ้นหรือว่าแรงขึ้น แต่ว่ามันจะไปสามารถไปเพิ่มเรื่องของภาวะดื้อโบได้ในระยะยาวนะคะ
ใช่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกตัวยาที่มันได้คุณภาพ มีการกรองเหมือนคล้ายๆกรองสารพิษกรองอะไรที่มันปนเปื้อนมาแบบกรองแล้วกรองอีก ให้มันเหลือแค่ความบริสุทธิ์ของตัวยาเยอะที่สุดเนี่ย มันก็จะลดโอกาสที่จะเกิดการดื้อยาได้ ทีนี้ถ้าเราดื้อแล้วเราต้องทำยังไงคะ
อืม จริง ๆ ก็มีคำแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีภาวะดื้อโบนะคะ อ่า จากคำแนะนำเนี่ย ก็คือให้หยุดพักการฉีดโบเนี่ย
ฉีด
อย่างน้อยประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณปีถึงปีครึ่งนะคะ แต่เนื่องจากปัจจุบันเนาะ ของในประเทศไทยเรานะคะ มีศูนย์ที่ตรวจ
สามารถตรวจ
ใช่ สามารถตรวจภาวะดื้อโบนะคะ สามารถตรวจระดับของตัวภูมิ หรือว่าตัวแอนติบอดีต่อตัวโบได้นะคะ เราสามารถที่จะไปตรวจได้ที่ศูนย์เนี่ยที่ศิริราชนะคะซึ่งมันก็จะสามารถช่วยในการวินิจฉัยว่าเรามีภาวะดื้อโบไหมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
ซึ่งอาจจะย่นระยะเวลานะ
อา
เพราะว่า เอ่อ สมมุติว่าเราสงสัยว่าดื้อแล้วใช่ไหมคะ เราอาจจะไปตรวจ แล้วก็
อืม
พักไปสักหกเดือน
อาใช
อ่าไปตรวจให่ม่ อย่างเงี้ย
ค่ะ คือเขา คือเท่าที่ศึกษามานะคะ มันสามารถที่จะ ที่ศูนย์เนี่ยสามารถที่จะตรวจได้ทั้งการดื้อต่อ เขาเรียกว่า Core Toxin ก็คือตัว
อืม ตัวที่มันออกฤทธิ์
ตัวออกฤทธิ์นั่นแหละ
ของโบตัวเล็กตัวใหญ่เมื่อกี้ที่บอก
นะคะ และตรวจการดื้อต่อ Complexing Protein หรือว่าโปรตีนหุ้ม
อ่ะ ก็คือดื้อดื้อเสื้อผ้าที่บอก
เสื้อผ้าที่เราพูดกันนะคะ ซึ่งถ้าคนไข้เนี่ยดื้อต่อ Core Toxin เนี่ย ก็คือจะไม่สามารถ ยังไม่สามารถที่จะฉีดโบยี่ห้อไหน ๆ ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือต้องรอเวลาเนาะ อย่างที่คุณหมออรบอกว่าถ้ามันสามารถที่จะย่นระยะเวลาได้ ก็คือถ้าสมมติว่าฉีดแล้วเรารู้ระดับแล้ว พอเราอีก หก เดือนเรามา เรามาตรวจใหม่นะคะ อะ ตอนแรกตรวจแล้วรู้ระดับนะคะ พอ หก เดือนมาตรวจใหม่ถ้ายังสูงอยู่เราก็
หยุดต่อ
เว้น พักไปก่อนนะ แต่ว่าถ้ามัน ลดต่ำจนสามารถที่จะตอบสนองได้ แล้วก็ ค สามารถที่จะกลับไปฉีดโบได้ใหม่นะคะ
ใช่แล้ว แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะฝากนิดหนึ่งว่า
อา
พอเราเคยมีภาวะดื้อมาเนี่ย มันจะเหลือโบแค่ไม่กี่ยี่ห้อแล้วที่คุณจะ
อา
เลือกฉีดได้นะคะ
ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ก็คือสามารถตรวจการดื้อต่อเสื้อผ้าห่อหุ้ม หรือว่า Complexing Protein ได้ ซึ่งถ้าคนไข้เนี่ยดื้อต่อตัว Complexing Protein น่ะ จะสามารถมีทางเลือกนะที่จะสามารถ ฉ ฉีดโบได้ ก็คือเลือกโบยี่ห้อที่ไม่มี Complexing Protein ที่ดื้อ หรือว่าฉีดโบที่เป็น มีเฉพาะตัว Core Toxin อย่างเดียว ก็ยังสามารถตอบสนองได้นะคะ
อืม ก็ปัจจุบันถ้าปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในประเทศไทยมีแค่ยี่ห้อเดียว ซึ่งอันนี้เดี๋ยวถ้าใครดื้ออาจจะต้องปรึกษาคุณหมอนะคะ เราจะไม่พูดชื่อยี่ห้อในนี้แล้วกันนะ
โอเค
แล้วก็ขอเสริมนิดหนึ่งค่ะ คือถ้าดื้ออะ คนรู้สึกว่าดื้อใช่ไหม อาจจะบอกว่า อุ๊ย หมอที่ฉีดไม่กี่ ไม่เก่งหรือเปล่า หรือเลือกยาให้ฉันไม่ดี ก็จะเปลี่ยนที่ฉีด เปลี่ยนยา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจริง
อืม
ๆ แล้วไม่แนะนำ เพราะว่ามันจะยิ่งกระตุ้นให้คุณน่ะดื้อได้มากและเร็วกว่าเดิมอะ เออเหมือนแบบเปลี่ยนยี่ห้อไป
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนที่ไป เพิ่มโดส อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ซึ่งอันเนี้ยเป็นคำถามของคนไข้หลาย ๆ คนเลยนะ ที่ ที่อยากรู้ว่า เอ๊ะ ถ้าดื้อแล้วเนี่ย เราเปลี่ยนยี่ห้อได้ไหมนะคะ จริง ๆ ก็คือไม่แนะนำให้เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ หรือว่ารีบกลับไปฉีดเข้าไปใหม่ซ้ำ ๆ นะคะ ก็จะยิ่งเสี่ยงต่อการดื้อโบมากขึ้นนะคะ
อืม อืม กลับไปคำแนะนำตอนต้นคลิปเลยนะคะ ก็คือควรจะเว้นอย่างน้อยเนี่ยนะ หก เดือน แล้วก็ก่อนจะฉีดครั้งถัดไป ถ้าเป็นไปได้ดีสุดอะ คือไปตรวจก่อน เอาไปเจาะเลือดตรวจว่าระดับแอนติบอดีอะมันลดลงหรือยังนะคะ
ค่ะ
อะ เดี๋ยวเรามาเล่าเคสตัวอย่างให้ฟังนะคะ จะได้เป็นข้อคิดให้หลาย ๆ คนนะ ก็
อืม
มี สอง เคสนะคะ เคสแรกเนี่ยเป็นเคสคนไข้ที่เข้าวิจัยตรวจเรื่องของการดื้อโบ แล้วเขาก็ดื้อจริง ๆ คำแนะนำเนี่ย ก่อนหน้านี้เราจะบอกว่าให้หยุดฉีดอยู่ที่ประมาณ สี่ ปี อืม แม็กซ์
อืมอืม
แม็กซิมัม สุดคือ สี่ ปีนะ
ซึ่งนานมากเลยนะสี่ปี
คน นานมากหน้าเราก็เหี่ยวไปนะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เออ คนไข้อะเว้นฉีดไปแบบนั้นเลย สี่ เกือบ ห้า ปีด้วยซ้ำแล้วกลับมาฉีดค่ะ
อืม
ผลเป็นยังไงรู้ไหม?
ตื่นเต้นแล้ว
ฉีด
ฉีดแล้ว
ไม่ได้ผล
อ๋อสี่ปีแล้วนะคะ
แสดง สี่ ปี ห้า ปีแล้วด้วยต้องบอกใช่เพราะว่าคนไข้อะเข้าวิจัยปุ๊บ
ห้าปีแล้ว
แล้วว่างานวิจัยเนี้ยมันผ่านไปแบบเนี่ย ห้า ปีแล้วอะคนไข้กลับมาฉีด
อืม
ไม่ได้ผล
อืม อืม
เออ แล้วแสดงว่าร่างกายเราอะ ไอ้ตัวมันจะมีเม็ดเลือดขาวที่เขาเรียก memory cell นะคะ ที่เหมือนจดจำว่าสารเนี้ยคือสารที่ไม่ควรจะอยู่ในร่างกายเรา พอเข้ามาปุ๊บ มันสร้าง ๆ ๆ ๆ ตัวแอนติบอดีไปทำลายเลย
อืม
ทำให้ฉีดแล้วไม่ได้ผล
อื
อืม ทั้ง ๆที่โดสที่ฉีดเนี่ย
ม
ก็คือเป็นโดสเยอะด้วยนะคือคิดว่าเพียงพอแน่นอนที่จะทำให้ได้ผลนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่า ถ้าคุณดื้อ มันจะมีคนที่หยุดฉีดไปนาน ๆ แล้วก็ยังไม่ตอบสนอง คุณอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้
อืม
หรือถ้าคุณโชคดี โอเค หยุดฉีดไปอาจจะสัก หก เดือน หรือ สองสาม ปี คุณอาจจะตอบสนอง อันเนี้ยถือว่าโชคดีนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
น่าสงสารมากเลย สี่ ปี ห้าปีก็ยังไม่ได้ผลนะคะ
ใช่ คนไข้แบบรอมากให้หมดเวลาแล้วจะแบบหมดระยะเวลาพักอะ
เออ
แล้วจะมาฉีด หวังว่าจะเห็นผล
ค่ะ
สรุปไม่เห็นผลนะคะแล้วเจอเคสอันเนี้ย
อืม
สอง เคสนะ
อืม
อืมที่ที่ ที่มาเจอกับตัวนะคะ
ค่ะ
อะ อันถัดมาค่ะ อันเนี้ยต้องเตือนพวกดารา Influ นะคะ ที่ชอบไปฉีดฟรี
อืม
คือคุณน่ะ ด้วยความที่ อ่า เป็น Influ เป็นคนดัง ใช่ไหม ก็จะมีคลินิกต่าง ๆ เชิญไปฉีด
อาๆ
นะคะอันเนี้ยเจอคนไข้จำอายุได้เลย น้องอายุ ยี่สิบห้า ปี ไปตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ
อืม
ตรวจมา request เลยขอตรวจดื้อโบ เพราะว่าก็จะมีการแบบไปฉีด เชิญ โดนเชิญไปฉีดนู่นนี่นั่นอยู่ตลอด ล่าสุดเนี่ยก็ถูกเชิญไปฉีดเหมือนกัน โบเกาหลียี่ห้อหนึ่ง
อืม
คลินิกแห่งหนึ่ง แล้วก็น้องบอกว่าฉีดไป สองร้อย ยู
โอ้โฮ จัดเต็ม
จัดเต็ม
ทั้ง ยังไงฉีดหน้าใช่ไหมคะ
ฉีด ฉีดหน้า
หน้าอย่างเดียวทั้งหน้า
ทั้งหน้าใช่ หน้าเดียว ย สองร้อย ยูนี่เยอะนะ
เออ
ก็คือไม่เห็นผล
อ
คือมัน มันืเห็นอยู่แป๊บหนึ่ง
ม
แล้วก็แป๊บจริง ๆ คือประมาณสักเดือนหนึ่งอะไม่เกินแล้วก็ฤทธิ์ก็หายไป
อา อืม แล้วเดี๋ยวเนี้ยน้อง Influ ก็คือเหมือนแบบอายุน้อยลงเรื่อย ๆใช่ไหมคะคุณหมออร
เรื่อย ๆเริ่มฉีดเร็วอายุน้อย แล้วก็
อา
ฉีดเยอะ อีกอันหนึ่งคือฉีดยี่ห้ออะไรไม่รู้เพราะว่าคลินิกก็คือเชิญไปฉีด
อืม
ถูกไหมอืม
ค่ะ แล้วก็ยิ่งเรา expose หรือเราได้รับการฉีดตั้งแต่อายุน้อย ๆ เนี่ย เราก็จะมีระยะเวลาที่ได้ฉีดโบ ได้รับโบน่ะนานยาวนานโอกาสที่จะดื้อโบมันก็มากขึ้นนะคะ
นานกว่าคนอื่น ใช่แล้วนะคะก็เลยอยากจะเตือนนะคะว่า
อืม
ภาวะเนี้ยมันอาจจะดูแบบ อุ๊ย อืม เหมือนไม่ซีเรียสนะ จะฉีดแบบมันเข้าถึงการรักษาได้ง่ายจังเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอันที่คุณต้อง
ต้องระวังเนาะ
ระวัง
เรื่องโดสก็สำคัญนะคะ
อืม
บางคนแบบคิดว่าต้องได้โดสเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งความจริงแล้วมันเป็นความเสี่ยง
อืม
การได้โดสเยอะเนี่ย ก็คือเป็นความเสี่ยงที่จะดื้อโบนะคะ
ใช่ อืมเห็นโดสเยอะ อุ๊ย ราคาถูกจัง ฉันต้องไปแล้วโปรนี้เนี่ย
อา
เออ No เขาเรียก No free lunch นะคะ ไม่มีแบบว่าอะไรที่คุณจะแบบได้มาฟรี ๆ โดยที่มันแบบไม่มีความเสี่ยง
อืม ก็เรา สอง คนก็ขอฝากไว้นะคะ
ใช่
ก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะคะว่า ภาวะดื้อโบเนี่ยมีอยู่จริง แต่สามารถป้องกันได้นะคะ
กันได้
โดยการใช้ปริมาณยาที่เหมาะสม ระยะเวลาในการฉีดที่เหมาะสม และเทคนิคที่ดีนะคะ และเลือกตัวยาที่มีมาตรฐาน มีคุณภาพที่ดีค่ะ ก็จะสามารถป้องกันภาวะนี้ได้ค่ะ
ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับ Beauty Wonderland อี พี นี้ ถ้าใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้นะคะ
แล้วเราก็จะมาตอบให้ได้ครอบคลุมที่สุดนะคะ
โอเค บ๊ายบาย